สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนคนคุ้มภัยนะครับ วันนี้ฝนก็ชุ่มฉ่ำ อีกเช่นเคยนะครับ ทางใต้ นครศรีธรรมราชนะครับ ฝน มา เพียบช่วงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ คนคุ้มภัย แอดขอเป็นเพื่อนเข้าไปใหม่ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่ตอบรับนะครับ ทำความรู้จักนะครับ คนคุ้มภัย สุชาติปรีชาวงศ์นะครับ หนึ่งสามสองทับแปด หมู่แปด ตำบลตลิ่งชัน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า สี่ แปด หนึ่ง นะครับ มีตัวตนนะครับ คนจริงๆ อายุอานามก็ เอ่อ เกิดเมื่อ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผม ก็ ที่เห็นก็เป็นไม้ โบราณนะครับ เป็นไม้พื้นถิ่น เป็นเสน่ห์จันทร์ของ เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ทุกตัวทุกต้นนะครับ มีอยู่หลายชนิด หลากหลาย สายหลายสีหลายตัว แต่ละตัวก็มีพี่มีน้องรวมอยู่นะครับ ก็มีให้เห็นนะครับ สวยๆนะครับผม มีให้เห็นอยู่นะครับ ก็ทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะครับผม มีอยู่ ก็พอประมาณ เพราะว่า เป็นไม้พื้นถิ่นนะครับ ให้หลานๆหามาให้มั่ง ซื้อ ส่วนมากก็จะให้ค่าขนมหลานๆไปนะครับ ไปสั่งพอ หลานๆหามาได้ก็ นี่แหละครับ เอามาเก็บเอามาทำไว้ ต้นนี้เป็นไม้เมืองพังงานะครับ ต้นนี้ไม้พังงานะครับ ต้นนี้มหาโพธิ์แดงนะครับ เป็นไม้ต่างถิ่นต้นเดียวนะครับผม ที่เหลือก็ไม้ในถิ่นทั้งหมดนะครับ มีอยู่มากนะครับผม บอนสีก็พอมีให้เห็นนะครับ มีอยู่ก็พอดูได้อยู่นะครับบอนสี แต่ว่า โรงเรือนเริ่มมีปัญหานะครับ ก็เลย ใบมีปัญหานิดนึง นะครับ โหรา พวกด่างนะครับ อันนี้คือโหรานะครับ โหราด่างนะครับผม ต้นใหญ่ต้นโตเบ้อเร่อนะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์โบราณมีอยู่เยอะนะครับ ของคนคุ้มภัย ก็พอดูได้อยู่นะครับ มีอยู่นะครับ อันนี้ที่เลี้ยงไว้ สำหรับแบ่งปันขายก็มีอยู่นะครับ แต่เป็นกระถางใหญ่ๆนะครับ เป็นฟอร์มไซส์โตๆเป็นฟอร์มแม่นะครับ ใส่เข่งแบบนี้เลยนะครับ บิ๊กนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ ก็ คลิปนี้ ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โชคดีมีมันนี่ใช้ไม่เจ็บไม่จน ทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามของ คนคุ้มภัย ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยครับผม สวัสดีครับ